แจ้งข่าวด่วนย้ำอีกครั้งการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ลงทะเบียนแน่นอนกลางเดือนสิงหาคมนี้ แต่สิ่งสำคัญที่พี่น้องประชาชน ผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง กลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่เตรียมความพร้อมทั้งรายเก่ารายใหม่ ที่จะลงทะเบียนผ่านบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ต้องทราบต้องเตรียมความพร้อมนะคะ คืออะไรแบบไหนถึงจะไม่เสียสิทธิ์ในการลงทะเบียน และที่สำคัญค่ะ การลงทะเบียนแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบ 2 กรณีด้วยกัน ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะคะ แล้วก็สมัครด้วยตนเองผ่านทางหน่วยงานทางภาครัฐจัดเตรียมไว้ให้ สถานที่มีที่ไหนบ้าง ลงทะเบียนแบบไหน เดี๋ยววันนี้เราไปตามพร้อมๆกันค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ อีกไม่กี่วันก็จะเข้าเดือนสิงหาคมแล้ว ทีนี้ในเดือนสิงหาคมเป็นอีกเดือนนะคะ ที่พี่น้องประชาชนตั้งตารอคอย ในการลงทะเบียนบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เพราะล่าสุดกระทรวงการคลังออกมาเปิดเผยการลงทะเบียนบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ คาดว่าจะลงทะเบียนกลางเดือนสิงหาคมนี้ หรืออาจจะภายในเดือนสิงหาคมนี้แน่นอนค่ะ ลงทะเบียนผ่านทางระบบออนไลน์วิธีที่ 1 แล้วก็เปิดให้หน่วยงานบริการลงทะเบียนใกล้บ้านท่านนะคะ แต่สิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องรู้ต้องทราบนะคะ พี่น้องที่อยู่ในกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการนะคะ หรือแม้กระทั่งในส่วนของคนที่จะสมัครเข้าร่วมลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในครั้งนี้ต้องทำอย่างไร ซึ่งล่าสุดเราย้ำกันอีกครั้งการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะมีการลงทะเบียนทั้ง 2 ระบบคือออนไลน์แล้วก็ด้วยตนเองหรือว่ามอบอำนาจ ซึ่งเรื่องของบัตรประจำตัวประชาชนมีความสำคัญมาก เพราะฉะนั้นขอให้ท่านที่มีคุณสมบัติที่มีความประสงค์จะลงทะเบียนบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ไปจัดทำบัตรประจำตัวประชาชน หรือว่าเตรียมพร้อมนะคะ บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดให้ถูกต้องให้เป็นรุ่นใหม่ รุ่นใหม่คือที่มีซิปทองเหลืองบนบัตรประจำตัวประชาชน เพราะอะไร เพราะจะนำมายืนยันตัวตนในการลงทะเบียนทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี 2565 ในครั้งนี้ด้วย ต้องบอกว่าถ้าใครไม่มีทำบัตรหายจะลงทะเบียนจะเข้าหลักเกณฑ์ให้ท่านรีบไปเลยค่ะ เพราะว่าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดรุ่นใหม่นี่มีความสำคัญมากนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าจะนำมาใช้ในการลงทะเบียนแบบออนไลน์หรือว่าผ่านทางเว็บไซต์ โดยผู้ที่ลงทะเบียนที่เข้าร่วมโครงการแบบไม่มีครอบครัวหรือว่าโสดนั่นเองค่ะ ซึ่งท่านสามารถลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องยื่นเอกสารประกอบกับหน่วยงานที่รับลงทะเบียน ยังหน่วยงานต่างๆที่ทางภาครัฐจัดเตรียมไว้ให้ ซึ่งเว็บไซต์ที่จะลงทะเบียนนี้ชื่อว่า /บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .go.th ค่ะ โดยใช้เพียงบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดใบเดียวเท่านั้น แล้วก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนในการลงทะเบียนครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชม ส่วนวิธีที่2นะคะที่จะเป็นการลงทะเบียนด้วยเช่นกันสำหรับผู้ลงทะเบียนที่เข้าร่วมโครงการแต่ว่ามีครอบครัวหมายถึงผู้ที่จดทะเบียนสมรสหรือว่าผู้ที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะคะ แต่อยู่ในสถานะในส่วนของเป็นบิดาเป็นมารดาเป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่นั่นเองค่ะคุณผู้ชม แล้วก็โดยกำหนดให้ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์แล้วก็ยื่นแบบฟอร์มการลงทะเบียนพร้อมเอกสารหลักฐานที่หน่วยงานทางภาครัฐจัดเตรียมไว้ให้สถานที่ที่ทางหน่วยงานทางภาครัฐจัดเตรียมไว้ให้ก็จะมีนะคะสำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะธนาคารออมสินทุกพื้นที่ทุกสาขาทั่วประเทศธนาคารกรุงไทยทุกพื้นที่ทุกสาขาทั่วประเทศธนาคารธกส.ทุกพื้นที่ทุกสาขาทั่วประเทศแล้วก็ที่ว่าการอำเภอของหน่วยงานทางการปกครองนะคะคุณผู้ชมในจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศหรือว่าหน่วยงานที่ทางภาครัฐจัดเตรียมขึ้นมาเพื่อรับรองการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั่นเองค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคุณผู้ชมหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพราะว่าทางช่องไม่อยากให้คุณผู้ชมตกหล่นการได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ